เสขิยวัตรต้นบัญญัติมารยาทไทย เรียบเรียงจากพระธรรมเทศนา พระเผด็จทตฺตชีโว หมวดที่หนึ่ง สารูป ข้อ 23 ข้อ 24 ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่เอาผ้าคลุมศีรษะไปในบ้าน นั่งในบ้าน ถ้าเราเป็นฆราวาสจะนำวินัยข้อนี้ไปใช้อย่างไร ดูอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ไปบ้านใครละก็ แต่งตัวอย่าให้รุ่มร่ามรุ่มร่าม แม้เป็นเพื่อนสนิท ญาติสนิทก็อย่าไปทำ เดี๋ยวเป็นขี้ปากชาวบ้าน เพื่อนเราอาจไม่นึกอะไร แต่พ่อเขา แม่เขา น้องเขา พี่เขา สามีภรรยาเขาจะนึกตำหนิเอาได้ แม้ที่สุดเป็นธรรมเนียมเลยว่า เข้าบ้านใคร หรือเข้าไปในอาคารตึกรามที่ไหน ต้องถอดหมวกออก ขืนไม่ถอด มีหวังถูกค้อน หรือพูดกระแทกแดกดันว่าหัวล้านหัวโล้นไปโน่น